สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าพบพอกันยามถึงใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องบรรยากาศดีขนาดว่าดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนสงสัยบรรยากาศเป็นใจนะคะจะไปให้กระเทยตากแดดนะคะวันนี้บอกคืองานโรงเรียนบัดพอลล่าโอ้โหแดดจนกระเทยสิเป็นลมนะคะ
นะ
ตอนนี้เราก็กำลังเสริมความงามนะคะตกแต่งแปลงกายให้สวยใสมีออร่านะคะก่อนที่จะไปงานโรงเรียนพี่น้อง กาสิเจเจี๊ยบเพิ่งกำลังแต่งหน้าให้ป้าบุญอยู่ป้าบุญกะสีเป็นตัวแทนให้กับพี่นายนะคะไปรับใบเกียรติบัตรนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวยก็อย่างคนสั่งกับบไดมีอ้าวอ้าวตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องห่มห้องให้จนตาตูบตาบวมพี่น้องเอ้ยเพื่อนสาวคิดฮอดผัว
อย่าว่างูหลาย
โล ดจนว่าตาบูตาบวมพักกับหมู่มาหาจะได้มีความมาแต่งหน้ากบเกลื่อนความซ้ำ
ความเสียหายของนาง
ใจ ซ้ำในแต่ที่จริงเขาก็ไม่ได้เลิกลาต่อกันหรอกเขาแค่เอแยกทางกันทำมาหากินนิดนึงให้คนไป
โอ้ย
หาคิดทอด
ทบทวนตัวเองว่าเออเราจะคิดถึงเขาไหมเขาจะคิดถึงเราไหมอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย
น้องคิดฮอดเขาแฮง
รังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวาฉันขอยึดมาที่พึ่งสุดท้าย
โอ๊ย
มันร้องเพลงถือเจ้ย
ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่
<laughs>
ไม่ได้เรื่องอะนะ
ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า
เอายัง
อ่ะจบแล้วป่ะนี่
เอาดินทมเลยป่ะโอ้เอา
ไม่ได้เละสักเทื่อเลยเนาะอันตะอันนั้นนะมาได้แค่ซอคิดคิดนะ
เออมันสิกบเกลื่อนนะมันไปหายหลักไห้มาอีกรอบสองคิดฮอดผัวมันเฮ้ยก็ต้องเข้าใจมันเลยเนาะคนเขาคิดฮอดลูกคิดฮอดผัว
โอ้ยยังจะบ่มีสัญญาณบ่ เกลียดเฮ้ย เดียดยัง เกลียดโทรศัพท์นี่ นึกว่าเดียด
กระดาษผัวยังตื่นเช้ามานั่งกอดรูปเมียเขาหักกันด้วยใจโอ้ยสวยเสียฮอดมือใดเด้เสด็จเสียงัวอีหลีแล้วแหละ
มึงเตรียมไว้โลดคันมึงพนันหยังไว้นะ
เสด็จเสียงัวอีหลีแล้วแหละป้าบุญกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรื่องกลับประบุญค่ะเดี๋ยวก็สวยดอก
ป้าบุญคนสวยนะคะ
โหลดโหลดเอา
วันนี้ป้าบุญจะสวยค่ะ
ไม่ต้องเรียนหยังลงโหลด
ยิ้มหวานๆนะคะเฮ้ยเมื่อคืนมึงนอนหลับอยู่เฮ้ย
เจ๊บุญจะสิไปจ้ะค่ะนี่ว่าจะว่า
อันคราวนี้ไปคืนเดียวมึงมีความรู้สึกอย่างไร
เฉย
มึงบอกแน่เอาเอาแบบจากใจแน่มึงบ่ต้องมาแอบแบ้วดอก
เฉยเฉย
เอฟซีเขาเบิ่งเขาก็ฮู้มึงก็คิดฮอดเขาอยู่เมื่อวานไปส่งกันยังน้ำตาคงน้ำตาคออยู่เขาว่าห้องไห้อยู่จนว่าน้ำตากลายเป็นสีเลือดจากสีเลือดกลายเป็นสีดำดัดป้าบุญยังหัวขวดป้าบุญเบิ่งหูแม่นบ่ป้าบุญจะไปเจาะเบยอำมาลาไห้แม่นบ่แน่
เฉยเฉย
ขนาดผัวยังว่าคิดฮอดเมียตื่นแต่เช้าก็กอดได้แต่กอดรูปเมีย
คุณเด้นะมึงว่าเอาลายนะมันไปอาบน้ำเลยเด้น้ำมันก็หายเวลาหายผู้เดียวได้นั่น
เป็นหลักไห้กระสู กระบาบกระเบาะ
น้ำมันไป
แต่งงานมือเดียวผัวก็ดีปะ
<laughs>
เขาเป็นอาที่เขาไปเป็นตำรวจไปเป็นทหารประมาณเนี้ยนะเฮ้ย
ฮอดกับบ่ครบ
ต้องไปประจำการอะไรประมาณเนี้ย
ฮอดกับบ่ครบสามคืนสูเนาะโอ้
บ่ได้จากก็ต้องได้จากคือสิดา
ฮอดกับบ่ครบสามคืน
อืมกามีแค่ตัวแทนทางใจคือรูปคู่เท่านั้นเองตื่นมาก็ได้กอดรูปคู่
กูว่าได้เป็นนอนไพ่ได้เป็นนอนยี่เถา
เถ่ายุแยงให้เขาผิดกัน
เข้ามือ
ไม่ได้ดีได้เถ่าๆนี่นะ
เอ๊ะบริสนใจเลยดิ
อืม
บริสนใจ
ไปหายุแยงให้เจ้าผิดกัน
กูกำลังกั้นโฆษณาอยู่ปอบ
ค่ะตะกี้กับบอกการ
เอามาเอากันแล้ว เออมึงสิกั้นก่อนลง แล้วบ่คะ
ตะกี้กับบอกการนั่นนี่ว่า
เอามาเอากันแล้วเดี๋ยวนี้
นี่เนี่ยว่าว
เฮ้ย
นางผัดเก่ง
ม่วนนั่นแหละ
บ้า
เสื้อดะชักแน
นั่นแหละพยายามอยากให้ทีม
่ มันเหลืองหมดแล้วดินั่นโอ้ย
เขียนคิวอันเอ้ยบุญนะเจิด
สัวคิวมันสิบ่นะ
โอ้ยสู้
แป ง
มึงเบิ่งนางหัวอุ้ยโอ๊ยเฮ้ยมาเบิ่งตรงนี้ฮะ
สู้ ทักไหนทักไหนเฮ้ย
นี่นี่
ปลาเป็นเกล็ดๆอยู่เฮ้ย
มึงเบิ่งในหัวมึงนั่นแต่แต่ผู้เบิ่งหัวผู้อื่นหลาย
ธรรมดานะเนาะ
โอ้ยธรรมดาซ่องมึงดูสัว
บ่นะอีเฮ็บบ่
กูสิแต่งหน้าเดี๋ยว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 
ตัวมันเลยเด้อ
มันสวยเลยนะเดี๋ยวนี้ไหน
นางผัดงาม
ฮะ เจ้าหูจักเซยว่ามันสวย
เออ
ป้า
จากส่วนส่วนจะมันสิเถียงไปแห้งแล้ว
จนบ่ได้กินข้าวขึ้นจะคล้องกันแหละอ่ะ
เออ
นางว่า
สุปบุญเราก็ยิ้มหวานมีความสุขยิ้มเจ๊เจี๊ยบแต่งหน้าให้นะคะ
ตะบุญจะไป เป็นแขกผู้มีเกียรตินะคะเมื่อนี้เราจะไป
แม่น
รับ
มีทั้งเกียรติมีทั้งเกิบนะคะ
ใส่ส้นสูงนะบุญ
ใส่สุดสวยๆ
ใส่ส้นสูงอำมาลานะคะ สูเขียนคิ้วคือคันแท้ แล้วกูสิแต่งเพื่ออีหยัง
กระแตะ
กูบ่ได้
ใส่สุดไปงามๆมีสุดใส่กับใส่แต่งตัวให้หนามันออร่านี่แหละ
บ่ได้ บ้ากูบ่ได้มีสูตรใส่ แต่งตัวหน้าบ่
เออให้มันสวยงามที่สุดในงาน
ได้ล่ะ ก็สวยมาแต่พ่อพุ่นนะมึงยังไม่หูมืออ่ะเหรอ
เออไม่น่าเลยหน้ามึงถึงเหลี่ยมนิดนึง
อ๋อหน้านางแบบก็งี้ล่ะ
อ๋อหน้านางแบบเนาะ
แบบใดคะ
แบบ
แบบใดที่ถึกใจพวกเจ้าหาว่าเจี๊ยบเถ่าจังสันจังเซอ
เออเออ ใคร
เจี๊ยบเถ่ากับเจี๊ยบเถ่าอีหลี
<laughs>
ฉันเท่าละฉันเท่ามองได้
ทุกหม่องต้องให้วกบ่คะ ให้วกบ่
ข้าเฒ่าอีหลี
ฉันเท่ามองได้
เออ
ถึงจะเฒ่าก็สวย
ตีไรก็สิปาดให้มาหา
ค้นขากระซาผัดลายเถเด้เจี๊ยบเอ
บ้าทุ่งน้องคนอี้ห่ามึง
ย ถูกร่องขนแขะบ่ขา
อืม
อืมนางผัดงาม
คนหมาจอก
สุดแต่พี่ผู้บ่าวโทรมาจีบซุมือ
นางใส่ไก่
กูผู้ขี้ลายนี่นะไม่มีใครจีบจักคน
ฮาจีบอ้าวเฮ้ยมึงกับโกนะฮาจีบ
สิไปหาไหลเอาแถวงานมื้อนี้แหละ
ผู้ชายผู้ชายมาหาบ่มีนะคะ ต้องแล่นหาเขา
นางผัดงามนางเจี๊ยบเถยเท่าบ่ได้เคยว่างไม่สวยแต่ไม่ว่างนะคะ
อันนี้ แต่เข้าไปนะกระนามชีวิตนะซื้อฮูอยู่
เธออยากงามเธอก็
เป็นเรื่องปกติมันจังแซ่บ
ซึมฮึซึมหึมคันคืออีถาวัดมากซึมฮึซึมหึม
เกิดวันอังคาร
มันแต่มาแต่ใช้ได้อันนี้จะแม่นซึมหึซึมหึม แค่เดี๋ยวคือมันว่าใส่กระจกนะซึมหึซึมหึมันว่าใส่ตัวเอง
เบิ่งสภาพจะคอในกระจกบ่
โอ้ยจะแม่นว่ามึงงามเกิดมาบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็จะแม่นว่างามอีหลีสีดวงโอ้ยจะแม่นมึง งามบ่ได้ปรึกษาผู้ใด โอ้ ตาน่ะก็เลิกนะจะว่ามันนำสร้างธง <laughs> แก้มน่ะก็โวกว่าแม่นหูเพวโอ้ อันนี้นะริ้วรอยแห่งความสุขนะคะ ยิ้มดูก็เลยเป็นจังซี่ค่ะ
ปอ
อืมแม่นเนี่ยแถวนี้ในริ้วรอยแห่งความสุขทั้งนั้น นี่กระโบกตาและหุบเหวเหรอวะ
<laughs> บุญละอมยิ้ม
อมยิ้มห้อยยิ้มจิ้มปน
แม่น
เงยหน้าขึ้นนะคะเออ
ยิ้มเก่ง แท้นอ
เสร็จยังคะ
แขกรักค่ะ
เสร็จแล้วก็สวยสวยแล้วก็ใส่แมสปิดไว้นะคะ แล้วก็จะเหื่อออกแล้วก็จะขึ้นสิวนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นสิวค่ะฉันเป็นแต่ฝ้า
แต่ว่าหัวยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำหกหก
ก็รีบทำสิคะ
ดอกเบี้ย
เออพวกเธอจะไปเธอใส่สีแดงใส่สีน้ำเงินคนเดียวฉันเด่นสุดนะใส่สีน้ำเงินคนเดียวเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ
เพราะฉันไม่ได้เอาสีแดงมาสีแดงไม่ได้ซัก
ไม่ซักก็ใส่เลยอีเท่ามันยังไม่เห็นได้ซักเลยเธอดูสิ
ฉันไม่ได้เท่านะคะ
ใส่ได้มันก็ไม่เห็นคันมันไม่เห็นตา
หรอคะ ป้าบุญกำลังเปลี่ยนชุดสวยๆแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
ก็สวยกระยังนะคะ
ทำทำท่าแบบฮักซี่มาเท่าไหร่นะ
ป้าใส่สุดงามยิ้มเปื่อยเปื่อยมาแล้วบัดนี้คนงามของข่อย
จ้างมีอยู่บ่ ใช่ให้ผมมาให้ผมมา
จะมาสั่งได้
โอ้โหโอ้โห
ห่วย
ก็สวยกระยัง มาในสุดสีชมพูนะคะ แล้วบ่แล้วบอกค่ะเฮ้ยใส่สนายเราเก็บได้อยู่เฮ้ยเก็บเลย
สบายดีพี่น้อง ไปใส่มา
เฮ้ยถือไปนำ ในหัวมึงนั่น
เอาหอกกับผมมึงเตรียมแล้ว
เตรียมมาแล้ว
อ่า
ญี่ปุ่นก็มี
ของกูก็มีอยู่เฮือนผัดลืมเอามา
ผมญี่ปุ่น
บอกให้โลกรู้เราเป็นคนดีนะคะ
ครบบ่ ครบเหรอ
สามแต่ว่ามีสามคน
คือหมักโบตัวนี้แถวบ้านสุด
ทีมงานนักพัฒนาสร้างสังคมสร้างวัดสร้างวาสร้างถนนสร้างไฟสร้างโรงเรียนนะคะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่นางสร้างไม่ได้
เออกระเทยสับนี่กระเห็ด สร้างลูกไม่ได้
ค่ะ
กระเห็ดได้สับนี่แหละค่ะกระเทยตัวน้อยๆแต่ละคนค่ะ
ถ้าตายก็คือดับแนว แต่ถ้าตายก็คือไม่มีผู้สืบทอดบัลลังก์
ก็ได้สร้างสาพัฒนาสังคมแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่โรงเรียนวะ
อืม
โรงเรียนพอลล่าก็แล้วเสร็จสมบูรณ์งานก็จบไปด้วยดีค่ะ
อาชีพโนโนโมโต
อันงานท่านนี้ก็บ่แม่นงานโรงเรียนบ้านอำมาลาเป็นบ้านบ้านอื่น
แต่เราเคยเอ
แอนแอนแอ
ไปมอบอุปกรณ์กีฬาไปมอบไปยังให้เพื่อนนั่นนะพี่น้อง
นปากก็แล้วเรียบร้อย
สวยยิ้มหวานพร้อมนะคะ
ยิ้มมาบุญยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานเว้านัวหัวมวนมีแขกไปไทยมาแลนสวนหวานลำสำบายดี
งามลำสำบายดี
นี่คือเมืองลาว
นี่คือปลาบุญมาเป็นบ่
ถอดส่งนะถอด
อ๋อนี่คือป่าบน
ทอด
ถอด
บ้าบ่ เราก็ตกใจแหละไปแล้วถอดส่ง
เอาใส่
ใส่ทับเข้าไปรถบ่
ใส่แล้วค่อยถอด ใส่แล้วค่อยถอดเด้อเดี๋ยวสั้นแห้งแล้วเมนฮีอย่ามาละ
เออสีดีอัมมาลาบ่
เออ
สู้สวะคักว่าเดี๋ยวสิบ่ติดเหลืองบ่
เออเนาะลืม
โอ้ย
มันเป็นยังดอก
หมดเรื่องดอกมันมันเขาพอแต่อันนั้นเฮ้ยมันข้างกันสีเขียวๆแล้วมันก็ครึ่งหนึ่ง
บ่ เออ
แล้วก็แดงเลย
<laughs> จะได้ขานักเถ่าถิ่มอยู่แล้ว
กำลังสีเขียวหรือสีเหลืองแดงค่ะ มองแล้วถอดเสื้อผ้า เอา
พอได้ได้สิไปดิสลอยแบบแป๊บ
เออแล้วคือใส่สุดเข้าไปคืองามให้เปิ้นเวิ้นใส่สูงอยู่สายปะนี่
มันคืออันหยาดในนะ
โอ้ยพอดีเราบริย่างแล้วสิได้อุ้มแล้วไปเลยเราใส่ส้นสูงก็ได้ไป
เจ๊เจี๊ยบ
เออนาง
ฮอดงานจัง
เบิ้งให้เราแหน่เสื้อมันต้องออกนอกแต่ว่ามัน
เจี๊ยบแล้วสิได้อุ้ม
เออแล้ว
มีโบ
เสื้อเอาออกนอกเลยเฮ้ย
เอาออกนอกได้ไปไปแต่งให้เราไว้
แปะเปิ่น
เอาไว้หันระยะเออ
แทนแทนแทนเอาเสื้อออกนอกเออ
เออเราให้เราพูด
เรายังอันนั้นอยู่
เฮ้ยหกบ่ไหวได้ขั้นแบบว่าใส่เสื้อแบบนี้นั่นแบบว่าขึ้นแห้งๆสิเชิงกับพวน่ะบ่ได้นะคะสิมาถอดกระดุมอยู่หั่น
ใส่ได้ป่ะยาย เอวมันน้อยบ่
กระดุมมันลายผัดอยู่ข้างล่างพร้อมนะ งามเดี๋ยวเสือฉันหมักคอมัน
แม่นคอมันงามเสือตัวนี้
บ่ได้ไว้ยับขึ้นมาอีก
ฉันหมักเสือคอบีบี
ราคาสีกับออร่าอยู่ใส่กันแนมเห็นนะคะ
โอ้ยมันบ่ได้เป็นบำลาเอวมันน้อย
นี่จ้าสวยแล้วจ้า
โอ้ย ความตื่นสวย
สุดสีชมพูนะคะป้าบุญคนสวยนะคะเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวจังใดเดี๋ยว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 จังใดเดี๋ยวคอยโทรหาเจ้าใหม่เด้อเพราะว่าตอนนี้คอยยังแต่งหน้าให้ นั่นอยู่ โอเคโอเคโอเค
สวยไหมคะ
ป้าบุญสวยที่สุดในงานแล้วค่ะ อีดิซี่แต่ไม่ค่อยสวยค่ะ
ป้าบุญแย่งซีนอ่ะ
เจอป้าบุญแย่งซีนพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการแต่ง
ป้าบุญเอาไปหมดเลย
เธอเอาอันนั้นมานะ
หน้าป้าบุญเสร็จผมทรงได้เฮ้ย
เออ
ฉันจะก้าวโดนัท
มันซีดมีได้
เออ
เออเก้าโดนนะมันสีดพอได้เอาสเปรย์ฝุ่นนั่นสีดนะ
สปูฟูนก็ได้
ใช่ล่ะ
ใส่สเปรย์ฝุ่น
มันเป็นอะไรกูไม่รู้
เอามาเรามาสีถนนให้มันเปลี่ยนๆ
สุดตั้งอยู่โต๊ะผู้บจ๊ะ
อืม
หัวมันตัน
ตันบ่ตันมันอะไร
พี่น้องแต่งตัวแล้วก็จะไปแต่งตัวให้นักเรียนแล้วก็จะได้ไปงาน ไปเล่นกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็จะมีเงินรางวัลจะได้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเงินรางวัลจากพี่ปุ๊แล้วก็พี่นายนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่ปุ๊ด้วยค่ะ
ใช้ว่าให้เอานี่
และขอขอบคุณเครื่องสำอางสวยๆจากพี่นิกนะคะออสเตรเลียนะคะและขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากพี่นายนะคะและขอขอบคุณช่างแต่งหน้าจาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่
เกตสยองนะคะ
อปีซาลอนค่ะ
อปีซาลอน
อปีซาลอนนะฉันมีร้านฉันอยู่นะเธออย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
เออร้านโด่งดัง
อ๋อเหรอ จากร้านโด่งดังร้านอปีซาลอนนะคะ
แห่งย่านหน้าห้วยหม้อค่ะ
นาห้วยหม้อนะเป็นนาห้วยไหตีนาห้วยหม้อ
หน้าห้วยหมอค่ะเพิ่นเอิ้นหน้าห้วยหมอ
อ๋อ
ใช่เลย
ย่อมาจากนาห้วยไห
ค่ะ เพราะว่าบ้านนางเนี่ยนางหายไปก่อนมีแต่หายผีเฮ้ย
อ่ะบอ
หายผีหายเงินหายคำ
อ๋อ
เออ
แม่ฉันก็เคยได้แต่ว่าหายเป่า
เออเฉพาะจังเออเออบรรณาหอยหาย
อยากให้ได้อยากให้ได้อยากให้ได้เฮ้ยมือขั้วขั้วไปนากาคู่คบโคบอ่ะหายเป่าค่ะบ่มีเงินมีคำจังกี่
ยังคู่
เฮ้ยประวัติเฮ้ยเล่าเดี๋ยวเฮ้ยประวัตินะหอยหาย
หายนั่น แตกบ่ บ่ได้แตกหายนะบ่แม่นแบบว่าขี้ดินมันทมไว้นะนะเอามือขั้วขั้วออกนี่ก็คือมีคนมาขั้วออกซอยนี่
ยั่วรั่วยั่วรั่ว
อ่าหากบ่มีหยังหายเป่า เอากระสายนะหัวหายข้างนี่กัน
เออมันมีของโบราณ
ก็แต่หายเก่า
เออหายโบราณ
นะนะเฮ้ย มันน่าไหวหาย
แต่ว่าตอนนี้จักไปใช้หมดแล้วค่ะ
หายเอาไปเห็น
ฮะบ่เห็นเลย
เอาบริเก็บอนุรักษ์ไปติ
บ่เห็นหรอก
เขาถิ่มปะ
คือว่าเลยเด็กน้อยบ่จักหยังทำไมอีก็บ่คือจะเอาไปเล่นเด็กน้อยน่ะเอาไปเล่น
เออ
เออเอาไปเล่นเฮ็ดน้อยเฮ็ดเสียวหยังแล้วก็
เออถิ่มไปเลย
เห็นไปเลยบริจาคบริอนุรักษ์อนุรักษ์อิหยัง
ที่จริงเป็นของมีราคาเลยฮะอันนี้อำลามาเอหน่วยหนึ่งนะงามก็ดอส
ที่หายหลาย
ท่านสิใส่ซื้อบรรณหวยไหบ่คะมันมีแต่ไห
ลัมัก เออมีแต่ไหเงินไหคำไหทอง
ไหเปล่า ซ้ายขึ้นห้องหน้ากูนะแม่นหมดเลย
เออ
สั้นสูงสุดอันหน้ากูนะมันสิเคสปะคะมันสูงสุดเลยหม่อง
จีบนี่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 
สร้างไป
เออ
แล้วก็ลงมาหวยหน้าบ้านบ้านนางอันนี้ สุดเลงเลยค่ะแต่ว่าคือมันเป่าแปนแล้วค่ะ
เออ
กี่เคสค่ะเคสค่ะลงไปอาบน้ำพ่อใหญ่อันนั้นก็พ่อใหญ่ลุงอย่างก็เฮ้ย
เนี่ย
ที่เราลงไปอาบน้ำนั้นแล้วก็ตาย
นะลูกสาว
สองสามคนเลยนะ
มัน
แล้วนั่นซื้อ
ตาย
เอาคนเนาะ
กับแรกอืม
พี่เราก็สักก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะคะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไปงานแล้วก็ไปแต่งตัวเด็กน้อยนะคะสวัสดี
กะเลี่ยมเล็บ
หัวเปล่าไป
ค่ะจะได้ขอบคุณพยาใจดีที่อยู่เบื้องหลังสุขุสุขคนนะจ๊ะสวัสดีค่
จ้าสวัสดีค่ะติดตามไปเบิ้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
ะ
หม่องเคสกิจกรรมน้องกันพี่น้องโรงเรียนค่ะ
ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะคะทำให้ป้าบุญสวยๆก่อน
ตอนนี้ พี่บุญสวย